อ่าเดี๋ยวเรามาบอกการใช้งานเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำมันกันก่อนค่ะ น้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมแล้วก็ตัวดูค่ะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนน้ำมันเกียร์กับโรตารี่นะคะ จะเป็นเบอร์เก้าสิบนะคะ น้ำมันโรตารี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูนะคะ ส่วนตัวถ่ายค่ะ จะอยู่ข้างล่างนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ นี่ตรงน็อตใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวถ่ายนะคะ เราจะติ๊กด้วยปากกาแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูด้วยนะคะ กล่องโซ่สามารถกลับรอบได้ด้วยนะคะ อันนี้จะอยู่ในรอบช้าค่ะ แต่ถ้ารอบเร็วนะคะ ย้ายด้านนี้นะคะ มาไว้ด้านหน้านะคะ โดยการคลายตรงนี้นะคะ แล้วหมุนกลับได้เลยค่ะ แต่ถ้ากล่องโซ่ลูกค้าไม่เข้าล็อกลูกค้า ก็คือหมุนใบพวนแบบนี้ช่วยนะคะ จนกว่ามันจะเข้าล็อกเดี๋ยวมันก็จะเข้าล็อกเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็โช้คนะคะ กระตุกได้เลยค่ะ ถ้ารถติดแล้วนะคะ ให้เราปิดโช้คเหมือนเดิมนะคะ นี่ดันไปแบบนี้ก็คือการปิดโช้คไม่ต้องโช้คทิ้งไว้ค่ะ น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้าไม่แนะนำเก้าหนึ่งนะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็น low high ด้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดินหน้าเกียร์หนึ่งค่ะ อ่าตรงนี้จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เกียร์สามนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเกียร์หนึ่ง หนึ่งกับสามก็จะเป็นอยู่ช่องเดียวกันเลยนะคะ อ่าสมมุติว่าเราจะใส่เกียร์สามนะคะ เราก็ใส่ไปที่ high เลยค่ะ ก็คือตบไปทางด้านขวาเลยนะคะ นี่ก็จะกลายเป็นเกียร์สามนะคะ อันนี้เราไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูเกียร์สองนะคะ อ่าเกียร์สองเราก็ตกมาทางด้านซ้ายจะกลายเป็นเกียร์สองนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะก็มันจะอยู่กับเกียร์ห้านะคะ ถ้าเราตกไปด้านขวาจะกลายเป็นเกียร์ห้าทันทีค่ะ ฟังก์ชันจะไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราตบเกียร์นะคะ ไม่สุดนะคะ รถมันก็จะไม่เดินนะคะ นี่จะเป็นเกียร์สองนะคะ ตรงนี้นะคะ สีเหลืองๆนะคะ ที่จับอยู่ก็จะเป็นคลัตช์นะคะ หรือว่าลูกเตะสายพานนะคะ อ่า นี่จะเป็นเกียร์ห้านะคะ ตรงเกียร์ลูกค้าก็สามารถใส่ตามเกียร์ได้เลยนะคะ ข้อดีของคันนี้นะคะ ก็คือสามารถถอดโรตารี่ลากสาลี่ได้นะคะ หรือว่าจะใส่หัวหมูไถก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นสาดดินได้สองแบบนะคะ สามารถสาดดินเดินหน้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนปรับเอียงโรตารี่ให้ดูนะคะ นี่ลูกค้าก็หมุนแบบนี้แหละค่ะ มันก็จะค่อยๆปรับค่อยๆหมุนนะคะ ส่วนตรงสีดำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวปลดเร็วนะคะ สมมติว่าลูกค้าตกใจนะคะ ลูกค้าสับ คลัตช์มาด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วลูกค้าตกใจก็ปลดสีดำตรงนี้ คลัตช์มันก็จะเด้งทันทีเลยค่ะ อ่า ลักษณะแบบนี้จะเป็นการสาดดินนะคะ ส่วนที่จะทำให้โรตารี่ทำงานนะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์โรตารี่ค่ะ เวลาลูกค้าใช้งานก็ลูกค้าก็ปรับสกีล้อหลังได้เลยนะคะ ปรับความตื้นลึกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าอย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะคะ รถก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คันนี้จะเป็นยี่ห้อ Honda นะคะ รุ่น เอฟ ห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ หลังเลิกใช้งานให้ลูกค้านะคะ ปิดก๊อกน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงสีแดงๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นตุ่ม กดไปก็รถก็จะดับทันทีค่ะ เนี่ยค่ะ กดไปแบบนี้รถก็จะดับทันทีนะคะ แล้วลูกค้าก็ปิดก๊อกน้ำมันด้วยค่ะ